จะดูแลน้องกี้นะครับอย่างดีนะครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
ที่ขาดไม่ได้เลย คือพ่อกับแม่พ่อน้อยแม่แววนะคะพ่อสิงห์แม่หญิง และผู้ใหญ่ทุกๆคนนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆหากเราสองคนทำความผิดประการใดเราขอโทษด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอเสียงตบมือครับ
ผมเองก็ดีใจมากครับดีใจมากๆครับที่ได้เป็น ลูกเขยบางสะพานยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับ
พี่ก็ขอให้ความรัก ของน้องทั้งคู่ แข็งแรงอดทน มีแต่ความสุข มีแต่รอยยิ้ม ดังเช่นวันนี้ตลอดไป จนทุกๆวันนะครับ
เมื่อมีอะไรก็ขอให้คุยกันพูดจากันแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการให้อภัยซึ่งกันและกันมีอะไรต้องคุยกันแต่พี่เอว่าวันนี้แฟรงค์ยอมกี้อย่างแน่นอนนะครับไม่น่านะครับเพราะกี้ผมว่าเป็นคุณครูที่น่ารักและแสนอบอุ่นและสามารถที่จะมีลูกที่น่ารักและก็สร้างครอบครัวที่อบอุ่นได้ในวันนี้นะครับและคุณพ่อคุณแม่ก็จะดีใจนะครับวันนี้ต่างคนต่างก็มีครอบครัวเพิ่มมาอีกคนหนึ่งคนนะครับก็อาจจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันต่อไปแล้วก็ทำหน้าที่ด้วยกันต่อไปนะครับ
มีอะไรก็อภัยให้กันและกันนะครับ เราต้องอดทนนะครับชีวิตคู่มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบก็ขอให้หลานทั้งสองนะครับมีความสุขแล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาทุกการนะครับขอบคุณครับ
เมื่อเรามาอยู่ด้วยกันสองคน ต้องรู้จักทำมาหากิน ต้องรู้จักเก็บ รู้จักใช้ รู้จักจ่าย รู้จักอภัยซึ่งกันและกัน แต่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา ไม่ว่ากลองเรือนหรือประกอบอาชีพการงาน ความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายหรือญาติผู้ใหญ่ เป็นสิ่งบ่งบอกถึงความสำเร็จในการครองเรือน และความสำเร็จในการประกอบอาชีพการงานต่างๆ ผมขอให้แขกผู้มีเกียรติส่งพลังจิต ส่งพลังใจ ให้คู่บ่าวสาวคู่นี้ของผม ครองเรือนด้วยความมั่งคั่งยั่งยืน มั่นคง มีบุตรธิดาสืบตระกูลต่อไป
ขอขอบคุณพ่อแม่ เจ้าสาว ในค่ำคืนนี้ ที่ได้จัดงาน สมเกียรติกับ ให้กับลูกสาวแล้วก็ให้กับลูกชายผมในค่ำคืนนี้ โดย แล้วก็ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน ในค่ำคืนนี้ทุกๆท่าน ครับขอขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่าน อ่าผมดีใจนะครับที่มาในงานผม สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ว่าขาดตกบกพร่องก็ขออภัยผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
ดีใจกับกี้กับแฟรงค์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้กี้ใจเย็นๆ แล้วก็ <laughs> แฟรงค์ก็อย่าดื้อ นะคะ ก็ขอให้ทั้งสองคนมีหลานให้อุ้มไวๆนะคะ